สวัสดีท่านผู้ชม นี่วันนี้จะใช้ ผักกาดขาว นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาอินทรีเนี่ย ลูกชิ้นแท้ปลาอินทรี เม็ดเล็กๆเนี่ย นี่ไข่เป็ด ไอ้ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ใบ หอมหัวใหญ่ เต้าหู้ เต้าหู้ไข่ รากผักชีกระเทียม เดี๋ยววันนี้จะมา ต้มไข่น้ำ ใส่ลูกชิ้น ปลาอินทรีกันพี่น้อง ต้มจืดไข่น้ำใส่ลูกชิ้นปลาอินทรี หลานให้จะกิน มาเดี๋ยวลงมือเจียวไข่กันเลย นี่ท่านผู้ชมจะใช้ตีไข่ไปแล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เนี่ยตีไข่เฉยๆไม่ต้องใส่อะไรตีพอแตก ตั้งกระทะร้อนแล้วแล้วใส่ ใส่น้ำมันเจียว กระเทียมเอาไว้โรยก่อนพี่น้อง อืมกระเทียมเจียว เดี๋ยวไว้โรยหน้า นี่หลานจะกิน ไข่น้ำ ต้มจืดไข่น้ำ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน กระเทียมเจียวเหลืองแล้วพี่น้อง เอากระเทียมออกก่อน มาเจียวไข่เลย กระเทียมออกแล้วเจียวไข่ลงไปเลย ไข่เริ่มเหลืองแล้วผู้ชมเนี่ยแบ่งออกไปเลยเนี่ยเป็นชิ้นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะตามสบายเลยเนี่ย เนี้ยไม่ต้องไปหั่นไม่ต้องไปอะไรมันหรอก เนี่ยพอ แล้วพักไว้ เอาน้ำต้มเลยแต่ใช้ต้มมาแล้วล่ะน้ำเนี่ยเดือดแล้ว น้ำเดือดจะใช้ใส่นี่เลย รากผักชีกระเทียม หอมหัวใหญ่ จะใช้ใส่ ก้านผักกาดขาวที่มันแข็งๆลงไปก่อน ให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ขอให้เดือดพล่านหน่อยท่านผู้ชม ตาชัยยังมาปรุงรสกันเลย รสดี ผงชูรส นี่น้ำมันหอยพี่น้อง ใช้ชิมรสหน่อย จะใช้ใส่เกลือไปหน่อย นี่ไข่ที่เจียวไว้ใส่ไปเลย โอ้โหพี่น้องไง น่ากินขึ้นมาทันทีทันใดเลย ผักกาดขาว ต้มจืดไข่น้ำใส่ลูกชิ้น ปลาอินทรีพี่น้องเลย นี่ลูกชิ้นปลาอินทรีใส่ไปเลย หลานตาชัยชอบมาก เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักพี่น้อง โอ้ ใช้ได้แล้วพี่น้องเลย อย่าพลาดนะ นี่นี่ เต้าหู้ใส่ไปเลย เต้าหู้ไข่ โอ้โหน่ากินมากพี่ชมเลย ปิดไฟ โรยด้วยตั้งโอพี่น้อง ตั้งโอ นี่กระเทียมเจียว เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ต้มจืดไข่น้ำ ใส่ ผักกาดขาวใส่ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอินทรีกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ท่านผู้ชมไหม น่ากินมากเลยขอบอก เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นไงท่านผู้ชมน่ากินไหม ต้มจืดไข่น้ำใส่ลูกชิ้นปลาอินทรีใส่เต้าหู้ไข่ ใส่ผักกาดขาวกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ โรยด้วยตั้งโอกระเทียมเจียวโอ้โหหอมกรุ่นเลยพี่น้องเลย หลานตาชัยอยากกินแล้วเนี่ยชะเง้อแล้ว เอฟ ซี ในบ้านเขาขอมา ตาชัยเลยจัดให้ หลานเขาอยากกินพี่น้องเลยตาชัยเลยทำให้เนี่ยพี่น้องไปทำกินกันดูไม่ยากเลยไหม ไม่ต้องใส่ลูกชิ้นก็ได้ใส่เต้าหู้ไข่ลงไป แล้วแต่มีอะไรก็อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปกับข้าวแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกัน อยากกินอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปพี่น้องเนี่ยตาชัยทำทุกทีก็เป็นแบบนี้นะกับข้าวตาชัยมีหนวดเนี่ยต้มจืด ไข่ ใส่ ลูกชิ้น กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ทำมาฝากแล้วพี่น้องกินกันให้อร่อยเลยเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมาก ที่กดติดตามกดแชร์กดตับตะไคร้ให้ตาชัยติดตามกันเยอะๆนะเป็นกำลังใจตาชัยกันเยอะๆนะ ขอบพระคุณมากครับวันนี้ตาชัยทำต้ม จืดไข่น้ำใส่ลูกชิ้นปลาอินทรี ใส่เต้าหู้ไข่มาฝากพี่น้อง ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ